สวัสดีทุกคนนะคะ กินยังไงล่ะคะ คลีนทำไมไม่ให้เบื่อนะคะ วันนี้มีส่วนประกอบตัวนี้นะคะ ใส่พริก พริกเนี่ยน้ำไว้จนนิ่มแล้วค่ะหอมแดงอ่ะใส่ลงไปด้วยนะหอมแดงใส่ลงไปด้วย ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียม แล้วก็โขลกลงไปนะคะ หยาบทีเดียวนะคะ กึ่งละเอียดกึ่งหยาบนิดๆนะคะ พอประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาถั่วเน่านะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ถั่วเน่าเนี่ยโขลกให้เข้ากันเครื่องเทศเราก็โขลกกันเรียบร้อยแล้ว ก็กระทะมันร้อนสักนิดแล้วใช้แต่ตัวน้ำมันมะพร้าวลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวน้ำพริกของต้องให้แรงมากนะคะ ผัดเครื่องเทศให้หอมเลยนะคะ ให้ตัวพริกเนี่ยค่ะ มันแตกน้ำมันออกมา จะใส่สักครึ่งแผ่นก็พอนะคะ ใส่ยีให้เต้าหู้เนี่ยมันแตกหมดเลยนะคะ พอเต้าหู้แหลกดีแล้วนะคะเขือเทศราชินีใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยตาลช่อดอกมะพร้าวแล้วนะคะเราก็บิใส่ไปประมาณนี้ค่ะนะคะ ใส่ดอกเกลือแค่เท่านี้พอนะคะเคี่ยวให้เข้าที่เลยค่ะ ต้องให้รสมันเข้มข้นนิดเครื่องเคียงแล้วก็นี่เสร็จแล้วค่ะเนี่ยน้ำพริกอ่องเรา จะเป็นเมนูน้ำพริกอ่องนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะได้ทานผักแทบเกือบทุกสีเลย แล้วก็จะช่วยให้ล้างไขมัน แล้วก็ช่วยให้กระดูกไม่พรุนนะคะ